ล็อกเลย เอาละครับ เล่นก่อนพี่เอ๋ยเก่งก่อนพี่เอ๋ยไม่มีทางไอสัตว์ พี่เอ๋ยมายังไงก็เก่ง ไอ้เหี้ย ทีมเรามีปลั๊กหลุดคนนึง
ก็ว่า เฮ้ยทำไมฟีนิกซ์ไม่มีชื่ออ่ะพี่เห็นมันมีชื่อป่ะ
เออ
อะไรวะเนี่ยมีแต่เรื่องมหัศจรรย์ ไม่เล่นเซิร์ฟนี้มันตื่นเต้นขนาดนี้วะเนี่ย
เออ แล้วพูดอังกฤษใส่พวกเกาหลี
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่
อืม
บีออฟสอ่านเอาเองนะพี่
เงียบอ่ะ
스파이크가 설치되었습니다.
หืม
적군이 한 명 남았습니다.
กูไม่รู้แล้วกูเอาแต้มไว้ก่อนละฮันยองอาราฮัสซาสรบิตา This is first win in Korea server สรบิตา
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวกูปิดเสียงไมค์มึงในเกมก่อน
ไหนพี่
바람아,길을 보 여줘.
กดแท็บไอ้ตรงที่กดแท็บไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอเค
แต่ผมไม่ได้เปิดอยู่ใช่ไหมพี่เมื่อกี้
ไม่ได้เปิดหมายความว่า
โอเคโอเค แต่เผื่อผมพูดใช่ไหม
พูดได้ยินอยู่
ไอ้ตำแหน่ง Vandal กับ Phantom ใน shop มันก็สลับกันนะพี่
เอาเหรอ
ใช่ครับ Vandal อยู่ข้างบน Phantom อยู่ข้างล่าง
เออใช่ เออว่ะ
ขอลองเล่น Phantom หน่อยดิ ping หน่อยๆ ลองบีนะทางมันดันไปไม่เทพเท่าไหร่ ผมไม่ช่วย
ไอ้เชี่ยยิงง่ายสัตว์
บอมเอ เอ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 
วางแล้ววางแล้ว
적군이 한 명 남았습니다.
우린 최고라서 여기 있는
มูฮียังเดฟขอบคุณมากครับ
다 들 절대 잊지 마.
thank you bro โหเมื่อกี้จังหวะมันโดดลงมาจากหน้าต่างแล้วพี่ยิงอ่ะไอ้เหี้ยเกี่ยวหัวเลยอ่ะ <laughs> คือ
รู้สึกดีมากเลย
รู้สึกดีมากเลยอ่ะ
ยิงแล้วแม่งรู้สึกแบบเห็นผลแบบ100%อ่ะ
นี่ถ้าปิง30ดีกว่านี้อีกเนี่ย
แล้วเมื่อวานผมเพิ่งเล่นปิง300มาไม่รู้เน็ตผมเป็นอะไรเมื่อวานเล่น 300 ทั้งวันเลย
เมื่อวานพังหมดอ่ะเมื่อวานพวกพี่เล่นแค่เกมเดียวอ่ะตอนกลางคืนอ่ะเกม2เกม
แล้วพอมาเล่น100วันนี้คือแบบโอ้สวรรค์
อันนี้เราไม่น่าจะเจอตึงอ่ะเนาะ
저리 비 켜!
ไม่น่าครับเกมเพิ่งเปิด อาจจะเจอได้แต่ว่ามันสุ่มอะ แต่ตอนนี้มันก็เที่ยงบ้านมันก็น่าจะตึงอยู่ มีห้องตึง ผมอยากเปลี่ยนที่ขวาเป็นโฮมากเลยมันเป็น
มี
toggle
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
วินโดว์มานะพี่ลองแก
이간의 적중. 넌 끝이야.
โอ้ยพี่เอ๋ยน่าจะ20-30บวกอะ
ต้องแมน
ใช่ใช่ปกติจะขึ้นแจ้งเตือนปิงตรงขวา
แป๊ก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  เอ้ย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 
30초 남았습니다. 스파이크 설치.
สไปค์ทัชชี
아군이 한 명 남았습니다. 적군이 한 명 남았습니다.
먼지로.
เยลโล
ปิงน้อยมันดีจริง
클럽 준비 완료.
คลาสลามิตา
이 순 간만을 기다렸어.
คลาสลามิตา
재장전 중.
ลอง Phantom เด้ นี่ใช้ Phantom อยู่เหรอ
ๆได้ครับพี่ มันลื่นเดียวแบบมันอ้าย
พี่ว่าช่วงแรกๆเล่น Phantom แม่งแบบ feel good อะแบบมันคนมันไม่ตึงมากด้วยอะมันแบบ
มากอะพี่
เหมือนตอนที่เล่นแรกๆอะ
สนุกมากเลยตอนเนี้ย
ที่มี ulti เดี๋ยวพี่ดันบี
พี่มีพี่สายใกล้พี่
ไอ้เหี้ยมันวะ ศูนย์ damage
เพิ่งมาเข้าวีลอง
ไปกินน้ำอ่ะ เออว่าลืมออฟ มาแล้วเพนนี่เอสผม
적군이 한 명 남았습니다.
피할 수 없을걸?
ฮัลโหลครับ ครับผม ครับ ฮัลโหล จากไหนครับ อัลฟาอ๋อใช่ครับผม
30초 남았습니다.
ครับผมได้ครับผม อัลฟาโทรมา
내 처치.
คลัดเป็นว่าเล่น
เฮ้ยสนุก พี่บ้าสผม drop ให้ได้ไหมพี่เอาไหม
ได้
โคโมโว
สวัสดีครับพี่บาส FPS MI นีฮาร์ด FPS MI นีฮาร์ด
1 GSPS ขอบคุณ ขอบคุณครับและน้องสมอต4 เดือนขอบคุณครับ
장난 끝이야. 넌 죽었어. 완벽하고.
อาราจิโรเกตติ
แต่เซิร์ฟเกาหลีมันมีศพด้วย
적군이 한 명 남았습 니다.
เฮ้ย
ธรรมดาที่ไหนล่ะครับผมวอร์มมาก่อนนะครับ
เอาวะ เขาอยู่เอเลยพี่สุดท้าย
อ้าว เฝ้าบอมดิ
เราจะดันหรือจะดักพี่ หาบอมไม่เจอวะเห็นในแมปแต่ไหนว่าบอม
นั่นดิ นี่ไงนี่อยู่นี่ โอ้ยซื้อเกเดียนด้วย
ไปกันบีลองให้
บีลอง พี่เฮ้ยเข้าวับมา
เฮ้ยผมช่วยไม่ได้พี่ไกลอ่ะ เอ้ยไม่จำเป็นไม่จำเป็น
เรียบร้อย ไม่จำเป็น ฮัลโหลครับ
<laughs> เก็บ4 คิวอ่ะ
그래, 좋아. 아주 박살을 내 버리자고.
พี่ บ้านที่ 8/165ครับสุภาลัยวิวนะพี่ ครับผมหมู่บ้านสุภาลัยวิวนะครับครับผม ได้ครับ สเมิร์ฟ ยิง 7 แล้วอ่ะ
ของจริง จัด
ไอ้ตี3คนข้างล่างไม่เอาอะไรเลย
분수를 깨닫게 해주 지.
<laughs> พวกปิง10ปิง5ไม่เอาเลยเลย
보냈군.
อุ้ย
이간의 적중.
เฮ้ย
한 명 남았습니다.
เฮ้ย
คือการ
무결점 플레 이.
first shot มันแม่นอะ
มากอะพี่ แบบ เราสามารถเดินหรือวางเป้าได้อะผมว่ามัน
녀석들이 한심하 고 절대 방심해 선 안 돼.
ไอซ์เบิร์กครับ100 บิตขอบคุณครับ
เหมือนเขาจะปรับเงินตันเป็น14,000ป่ะพี่
เออนั่นน่ะดิ เดี๋ยวพี่เปิดลำโพงเล่นแป๊บนึง
ผมเปิดลำโพงเลยเหรอพี่
เพราะว่าเดี๋ยวเขามาเอาพัสดุบ้านพี่แป๊บ
อ๋อโอเคครับ
มาละอยู่ในหมู่บ้านละ ก็ยิง10อ่ะนะ6 วินยิง10อ่ะ
<laughs>
우린 물러서지 않아.
ผมอยากถ้าเปิด VPN stream ได้ไหมอะพี่
มันก็จะลำบากนิดนึงอ่ะ
하늘이 열린다.
เอาผมเล่น Overwatch ไม่ได้
저리 비켜!
เฮ้ย
적군이 한 명 남았습니다.
เฮ้ย
เขาเรียกว่าสเปรย์แม็กเดียวอ่ะหมด3อ่ะ
เหี้ยของจริง
มาแล้วว่ะ พี่ต้องยืนตัวนิ่งนะ
เดี๋ยวอันนี้คือพี่บัสแปลของแล้วเหรอพี่
สวัสดีครับ อ้าวพี่คนเดิม
หัวพี่ตายจริง
เมื่อวานผมเรียกไลน์แมนไงแล้วแบบ
ก็เลยต้องถ้าจะส่งต่างจังหวัดต้องผ่านแอปอัลฟาครับ
ครับโอเค
แต่ว่ามันจะคิดเป็นของอัลฟาไง
ครับผมได้ไม่มีปัญหาครับ
อันนี้ครับ
เอาเลยครับตามสบาย
พี่เนี่ยเขียนให้พี่ก็ได้ครับเนี่ย
อ๋อครับผม
เพราะว่าพี่ยามเขา
ก็เพิ่งสมัครเมื่อวาน
แต่ว่าเป็นของอัลฟามันจะไม่ค่อยไวนะครับมันจะช้านิดนึงถ้าเป็นต่างจังหวัดนะครับถ้ากรุงเทพมันก็ถึงปกติครับพรุ่งนี้ถึง
ได้ครับ
30초 남았습니다.
มันไม่ เสียดาย
무결점 플레이.
เอา
전술도 전투도
น้ำหนักมันก็จะเยอะ
우리의 압승이다.
ของจริงจะจัด
ครับผม
ที่เป็นอัลฟามันคิดทีละ50 บาทเลยนะครับ
<laughs> ได้ครับไม่มีปัญหา
계속 하면 돼.
เนาะ
이 게 옳은 길이야.
ครับผม
แมว แมว ช่วยเดี๋ยวช่วย
มาช่วย แพ็คของ
ได้ด้วย
ช่วงนี้โควิดอ่ะพี่ถึงได้กี่โมงอะฮะ
ปกติอะครับรอบสุดท้ายก็2
รับงาน
ทุ่ม
รอบสุด
แต่มันจะได้รอบ2 ทุ่มไง
헤드샷. 아직 죽기엔 이르지.
적군이 한 명 남 았 습 니다.
궁 극기 준 비 완 료.
ไม่เอาละมั้งฝั่งนั้นนะอิง
น่าจะอย่างนั้นนะพี่ พิมพ์อะไรเต็มเลย
역시 내 예상대로야. 이대로 쭉 가자고.
Hey, you know Viper Demon from Thailand?
ทำไมมันไม่คุยอะไรกันเลยวะ
เออ ไม่เหมือนแบบฝรั่งเนาะ
อันนั้นมันไม่ใช่ระดับเก่งๆไงพี่ แต่ฝรั่งแม่งคือแบบทุกระดับแม่งพูดหมดเลย
Cuteboy อะไรไม่รู้เนี่ย เข้าวับ
장난 끝이야. 넌 죽었어. 도망칠 곳은 없다.
적군이 한 명 남았습니다.
나 말고 신나는 사람 또 있어? 없어?
เอาวะเรายิงกันคนละ 16
버려줄 사람.
โหคนละ16ตัวน่ะ <coughs> มันพิมพ์อะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่มันด่าแล้วอะไร ไม่น่าจะคำดีอ่ะ
ทำไมมันเขียนอะไรคิวคิวเบยวะ
คิวเบคิวเบแล้วก็ฮึฮึมีฮึด้วยอ่ะมี question mark ฮึ
ผมน่าตั้งชื่อเป็นภาษาเกาหลีว่ะ เพื่อเนียน โอ้ AFK แล้วหนึ่ง
เพื่อนดันยับละ
적군이 한 명 남았습니다.
하나는 됐고.
เอช็อต
โอ้ยงงเสียง งงลำโพง
ก็เงินตัน12,000เหมือนเดิม
ขอลองสไนหน่อย มินโฮขอบคุณครับ3 เดือน
เอ้าโหผมหยุดยิง-105วิมโตน
เออจะได้ไม่ดื้อ
ฟีนิกซ์นิมโอเรนจอโอเรนจอ
아군이 한 명 남았습니다.
วางไหนวะเนี่ย เฮ้ย ฟังเสียงไม่ออกเลย <laughs> ลำโพง
전반전 최종 라운드.
어차피 마지막이니까 다 쏴버려.
ผมไปเองนะครับพี่
โอเค ไปเอเลยวะ
ห้องน้ำพี่ล่าสุด
적군이 한 명 남았습니다.
ล่าสุดห้องน้ำเหมือนกันตัวเนี้ย ยิงเพื่อนเรา
นี่ไงช็อตที่ทำไม่ได้เลยตั้งแต่เล่นมา3 อาทิตย์คือการปาดหัว
공 수 교대.
โคตรมันเลย
미안. 아직
คือการยิงปาดหัวนะครับ
도 못 먹겠 어.
โดนไปกี่บาทนี่
980ครับ
980
มันค่อนข้างจะแพงครับอันนี้มัน50 บาทเลยครับเนี่ย
ครับผม คิดเป็นชิ้นเหรอ
ใช่ครับมันมีเป็นชิ้นครับแล้วต่างจังหวัดมันจะแพงกว่าในกรุงเทพไง
อี
เป็น EMS ลงทะเบียนมันก็จะถูกครับเพราะว่ามัน
เมสโรงเรียนว่า 35 ประมาณนี้30
เป็นน้ำหนัก ประมาณนี้เหรอ
잘하고 있어.
แต่ก็ถูกกว่าครับเพราะว่าต่างจังหวัด
ครับ
ครับทอน20
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
실력 어디 안 갔다.
적군이 한 명 남았습니다.
เข้าวาร์ปไปตัวนะ
น่าจะอยู่วอปเราตัวหนึ่งพี่ อุ้ย เป็นไหนวะ
매치 포인트.
자,
Match point
이제 끝내자.
7 ปีที่ยุโรปมันส่งผลแล้ว drop มาฮะไอดีนี้
정확해.
적군이 한 명 남았습니다.
โอ้ยิง20 ว้า
공격 팀 승리.
เอ้ยแบกพวกเด็กๆเกาหลีหน่อย
VALORANT มันสนุกเว้ย